เหลนชาย
อันนี้น้องสาว
จบแล้ว
เว้าไทยผิดๆถูกๆ
ช่วยด้วย
เพราะเป็นคนอีสานเต็มตัวเต็มตัวโคโล
เออเออเออ
โอนมั้งบ่มีคืนคือว่า
บ้านเนี่ยอยู่ดีเร็วจะตาย
เหรอ
อืม
มันจะเอาสองหลอดนั่นแหละขึ้นใส่
มา มาเด้อ ขอไปหาน้องสาวล่ายาย
ไปไหนไปไหน
อันนี้อันนี้ก็หลานสาว อันนี้เหลนชาย อันนี้เหลนเด้อนี่เด้อ คุณเหลนนะนี่นะ
โอ้ย
ผมมาลงมาลู
กิน
บ่มา happy birthday เอี้ยจ้ะบ่
ผมมาลงมาลู
ขอไปหาน้องสาวล่ายาย
ไปไหนไปไหน
อันนี้อันนี้ก็หลานสาว อันนี้เหลนชาย อันนี้เหลนเด้อนี่เด้อ คุณเหลนนะนี่นะ
ขอไปหาน้องสาวล่ายาย
ไปไหนไปไหน
อันนี้อันนี้ก็หลานสาว อันนี้เหลนชาย อันนี้เหลนเด้อนี่เด้อ คุณเหลนนะนี่นะทำ
ยี่สิบบาท
คือหยัง
กำลังทำเนื้อย่าง
บอกให้มันเอาตัวนัดเอ้ย
วันเกิดของยาย
มึงมัน
หลานสาวมาเลี้ยง
มึงแกเอา
มาเลี้ยง
มันนี่เหรอ
ไปแม่ไปแม่ไปหา ไปหาแนวยังมาใส่ไป
หาพระถาดไป เอามันมาสิ
เอามันไปหาปู่มันเลย
กูขี้เหล้านะ
อืม
หน้าตา
อันนี้หลานชาย
เออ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 ผมผมเออเออ
โอ้อันอันหลานสาวไม่ใช่หลานชายหลานสาว
โอ้เหลื่อมตาแห้งแท้
นี่คือ
พลังค้างหม้อ
<laughs> กำลังค้างหม้อนะจ๊ะ
เออนั่นแหละมันหาแล้วเอา
หมุนติ้วติ้วอยู่ เออ ของกูกินห้องมันสิบบาทก็ได้ดอก แล้วมันก็ไปเอามามันก็เอามานี่
อีแม่เป็นคนสื่อเว้ยแม่ล่ะบ่มีเงินจะมาทาย
โอ้
ซื้อหยัง
วันนี้หลานสาวกำลัง <laughs> คนอีสานเต็มตัวคุลู่นะจ๊ะ
เป็นโซโคโล
อันประตูหน้าต่างก็แจ้งออกมา
อุ้ย
ยายก็มีแต่หลานสาวเด้หลานสาวหลายหลาย
คือบ่ทักไปบอกมันในอีอัน
โทรศัพท์ที่คุณ
หัว
แกเอา
เดี๋ยวก็หนังเองน่ะ
เออ
นี่ร้านพี่ยืนหลาย
แต่ว่า
บ่นั่งเนาะนี่
กั้งกูกทำ
ขาร้านพี่ก็
แล้วก็เอา
เลย
ไม่สวย
จักสามขวดก็ได้ มาให้เราสามขวดก็ได้
บ่นั่งเลยค่ะบ่นั่งเลยค่ะ
เอาอยู่เฮือนนั่นเด้อ
เอาหนังลงเอาหนังลงเอาหนังลง
อันประตูหน้าต่างก็แจ้งออกมา
อุ้ย
ยายก็มีแต่หลานสาวเด้หลานสาวหลายหลายมีเลย
เวลานี่ไม่ไอคิดเนี่ย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
บ่เมื่อยบ่
ยันพูดไปหากระมังไม่ใช่ครับ
บอกแล้วหน่อยมันไป
พระถาด พระถาด
แกเอา
เดี๋ยวก็หนังเองน่ะ
เออ
ที่จะอยู่คนน่าเกลียด
จ้าจ้าจ้าเออ
ตักกับว่าเสียไม่ใช่สิบบาท
พลังค้างหม้อ
กำลังค้างหม้อนะจ๊ะ
หมุนติ้วติ้วอยู่ เออ ของกู
มีเลย
เวลานี่ไม่ไอคิดเนี่ย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
บ่เมื่อยบ่
ยันพูดไปหากระมังไม่ใช่ครับ
บอกแล้วหมอยมัน
พระฐาน พระฐานมาลงมาลู
โอ้ย
ยัง
ผมมาลงมาลู
กิน
บ่มา happy birthday เอี้ยจ้ะบ่
ผมมาลงมาลู ว่าจะข้างหมอ
ว่าแต่ข้างหมอนี่เด้ผู้กำลังผู้กำลังข้างหมอ
มาหอดท่านพอดี
กำลังกำลังค้างหม้อ
ข้างหม้อ
เลื่อมตาเลื่อมตา
อันนี้คือเว้าผิดนะจ๊ะ เว้าผิดไปเลย
เออไปทาง
เออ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 ผมเออผม
อย่าเว้าไทยซอดลาวหลาย
เว้าไทยไม่แข็งแรง
เออเออ เจอแมว
ที่จะอยู่คุณน่าเกลียด
จ้าจ้าเจอเอ
ตัดกับวัคซีนไม่เจอสิบบาท
จัดงานวันเกิดอยู่ไส
ด้วยไปเจ้าของ
อย่านั่งเอออย่ายืนซะดอกเอานาน
จะถามทำไมทำไมไม่ซื้อมาจัดให้
เออกะเฮ็ด
ว่าจะข้างหมอ
ว่าแต่ข้างหมอนี่เด้ผู้กำลังผู้กำลังข้างหมอ
มาหอดท่านพอดี
กำลังกำลังค้างหม้อ
ข้างหม้อ
โอ้ย
ยัง
ผมมาลงมาลู
กิน
บ่มา happy birthday เอี้ยจ้ะบ่
ผมมาลงมาลู
เลี้ยงงานวันเกิด
แน่น่ะมาให้เราจัก สองขวดเนี่ย
เก่งมากหลานสาวเก่งมาก
น้ำแข็งน้ำแข็งก็ซื้อมัน
ทำงานอย่างขมักเขม้น
น้องหมอยังให้
ว่าจะข้างหมอ
ว่าแต่ข้างหมอนี่เด้ผู้กำลังผู้กำลังข้างหมอ
มาหอดท่านพอดี
กำลังกำลังค้างหม้อ
ข้างหม้อ
ที่จะอยู่คุณน่าเกลียด
จ้าจ้าเจอเอ
ตัดกับวัคซีนไม่เจอสิบบาท
เลื่อมตาเลื่อมตา
อันนี้คือเว้าผิดนะจ๊ะ เว้าผิดไปเลย
เออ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 ผมเออผม
อย่าเว้าไทยซอดลาวหลาย
เว้าไทยไม่แข็งแรง
เออเออ เจอแมว
เอา กูคันเอามัน
กินเท่านั้นสิบบาทก็ได้ดอก แล้วมันก็ไปเอามามันก็เอามานี่
อีแม่เป็นคนสื่อเว้ยแม่ล่ะบ่มีเงินจะมาทาย
โอ้
ซื้อหยัง
วันนี้หลานสาวกำลัง
ผมมาลุมาลุ
เออ
ผมมาลุ
เออลองเบิ่งเสร็จแล้วเด้
นี่หลานพี่ยืนหลาย
แต่ว่า
บ่นั่งเนาะนี่
กั้งกูบทำ
ขาหลานพี่
แล้วก็เอา
เลย
ไม่สวย
จักสามขวดก็ได้ มาให้เราสามขวดก็ได้
บ่นั่งเลยค่ะบ่นั่งเลยค่ะ
เอาอยู่เฮือนนั่นเด้อ
เอาหนังลงเอาหนังลงเอาหนังลงไอแม่
อีแฟนมาถามเพื่อนหนึ่งเลยเลย
เออ
ถามเรื่องไหน ถามว่า อีเมจัดงานวันเกิด
ผู้ใด
อีแฟ
โอ้
เอา กูคันเอามัน
คือบ่ทักไปบอกมันในอีอัน
โทรศัพท์ที่คุณ
หัว
กำลังข้างหม้อ
เออนั่นแหละ
กำลังค้างหม้อนะจ๊ะ
ถามแล้วก็
หมุนติ้วติ้วอยู่ เออ ของกูโอ
มาลูมาลู
ยัง
้ย
ผมมาลูมาลู
กิน
บ่มา happy birthday เอี้ยจ้ะบ่
ผมมาลูมาลู
เลี้ยงงานวันเกิด
แน่นั่นมาให้เราจักสองขวดเนี่ย
เก่งมากหลานสาวเก่งมาก
น้ำแข็ง น้ำแข็งก็ซื้อมัน
ทำงานอย่างขมักเขม้น
น้องหมอยังให้จะอยู่คุณน่าเกลียด
จ้าจ้าจ้าเอ
รับกับว่าคือไม่เชียวสิบบาท
แกเอา
เดี๋ยวก็หนังเองน่ะ
เอ
อะไรแบบว่า
อ้าวเฮ็ดหยัง
ผมมาลูมาลู ผมมาลูมาลู
กินให้อิ่มเด้อ
ผมมาลูมาลู
เดี๋ยวจะมากินเนื้อย่าง
มันมีว่ามันได้เฮ็ด
จะเอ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 
มักหน้าว่านอนหรอบ่
จะเอจะเอจะเอ หาจะเอ
โอ้ยทายไปหาเอียน
เอา
คันเอามัน
หน้าตา
อันนี้หลานชาย
เออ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 ผมผมเออเออ
โอ้อันอันหลานสาวไม่ใช่หลานชายหลานสาว
โอ้เหลื่อมตาแห้งแท้
นี่คือ
มันมีว่ามันได้เฮ็ด
จะเอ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 
มักหน้าว่านอนหรอบ่
จะเอจะเอจะเอ หาจะเอ
โอ้ยทายไปหาเอียน
มันมีว่ามันได้เฮ็ด
จะเอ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 
มักหน้าว่านอนหรอบ่
จะเอจะเอจะเอ หาจะเอ
โอ้ยทายไปหาเอียน
จังไดล่ะ
เขาไม่มีเขาไม่มียาปัน
แสดงว่าเรารวยกว่า
เรารวยแล้วก็ทำไป
ยาปั่น ปัญญา
ไปไปไป
ถ้าเอามาใส่ทางหน้ามัน
ไป
มันจะข้างหมอ
ว่าแต่ข้างหมอนี่เด้ผู้กำลังผู้กำลังข้างหมอ
มาหอดท่าน
กำลังกำลังค้างหม้อ
ข้างหม้อ
ปวดมั้งบ่มีคืนคืนว่า
บ้านเนี่ยอยู่ดีเร็วจะตาย
เหรอ
มันจะเอาสองหลอดนั่นแหละขึ้นไป
มาเด้อ
นี่ร้านพี่ยืนหลาย
แต่ว่า
บ่นั่งเนาะนี่
กั้งกูกทำเลย
เราจะสามขวดก็ได้
บ่นั่งเลยค่ะบ่นั่งเลยค่ะ
เอาอยู่เฮือนนั่นเด้อ
ผมมารู้
เออ
ผมมารู้
เออลองเห็นเสร็จแล้วเด้
นะ ดินทราย
อันนี้น้องสาวขอไปหาน้องสาวล่า
ไปไหนไปไหน
อันนี้อันนี้ก็หลานสาว อันนี้เหลนทราย อันนี้เหลนเด้อนี่เด้อคุณเหลนนะนี่นะ
ประตูหน้าต่างมันแยกออกมา
อุ้ย
ยายก็มีแต่หลานสาวเนี่ยหลานสาวหลายหลาย
นี่ร้านพี่ยืนหลาย
แต่ว่า
บ่นั่งเนาะนี่
กั้งกูกทำเลย
เราจะสามขวดก็ได้
บ่นั่งเลยค่ะบ่นั่งเลยค่ะ
เอาอยู่เฮือนนั่นเด้อ
มันจะข้างหมอ
ว่าแต่ข้างหมอนี่เด้ผู้กำลังผู้กำลังข้างหมอ
มาหอดท่าน
กำลังกำลังค้างหม้อ
ข้างหม้อ กูคานเอามัน เขา อันประตูหน้าต่างกุญแจออกมา
อุ้ย
ยายก็มีแต่หลานสาวเด้หลานสาวหลายหลาย
ไอ้มี
พี่แฟนมาถามเพื่อนหนึ่งเลย
เออ
ถามว่า อีนี่จัดงานวันเกิด
ผู้ใด
พี่แฟ
โอ้ยังได้ล่ะ
เขาไม่มีเขาไม่มียาปัน
แสดงว่าเรารวยกว่า
เรารวยแล้วก็ทำไป
ปัญญา
ไปไปไป
ถ้าเอามาใส่ทางหน้ามัน
ไป
อันนี้คือเว้าผิดนะจ๊ะ เว้าผิดไปเลย
เดี๋ยวเราไทยซอดเราหลาย
ผมเออผม
เว้าไทยไม่แข็งแรง
เมล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย